สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ต้นซี Channel ครับวันนี้ก็บรรยากาศก็จะมาคุอีกแล้วนะครับผมเพราะว่า เมื่อคืนก็โดนไปอีกแล้วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ แมนยูเนี่ยตลอดเลยนะครับคือจะชนะกับคนอื่นดีๆมันเป็นอะไรผมถามหน่อยนะ มันเป็นอะไร <laughs> โอ้ เอาจริงๆอ่ะมันเขาเรียกว่าไงอ่ะสำหรับผมคืออารมณ์ที่จะโมโหที่จะ เกรี้ยวกราดเนี่ยมันหมดไปแล้วนะ คือมันเป็น คือผมเข้าใจนะเกมนี้มันไม่ใช่เกมที่แมนยูเล่นได้ดี มากๆเพราะว่าหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นใบแดงที่แรชฟอร์ดโดนมันทำให้เล่นเกม ตามที่ตัวเองถนัดไม่ได้นะครับหรือว่าจะเป็นการที่ ยังไงอะไปเล่นนอกบ้านนะครับโดนโคเปนเฮเกนเนี่ยไล่บท นะตั้งแต่ช่วง โดนใบแดงเนี่ยโดนไล่บท ตั้งแต่ เป็นเกือบชั่วโมงอ่ะจริงๆเป็นเกือบชั่วโมงที่แมนยูโดนไล่บี้นะครับแต่ว่า แล้วก็นำถึง2ครั้งนำ 2-0 ครั้งหนึ่งแล้วก็นำ 3-2 อีกครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันได้แม้กระทั่ง1แต้มยังเก็บไม่ได้ มันเป็นอะไรที่ ใบแดงก็น่าสงสารแต่ว่า ทีมระดับแมนยูเนี่ยการไปเล่น10คนกับโคเปนเฮเกนเนี่ย มันต้องทุลักทุเลขนาดนี้ไหมผมก็ไม่เข้าใจนะครับผมมันจริงๆมันไม่ควรจะทุลักทุเลขนาดนี้การเล่น10คนกับโคเปนเฮเกนนะ แต่ว่าหลายคนเนี่ยผมว่าแม้กระทั่งผมคนนึงอ่ะบางจังหวะของเกมผมก็หลงประเด็นเริ่ม โมโหกับการที่โดนใบแดงแต่ เรามาคิดย้อนกลับดูอีกทีนึงเนี่ย การที่ทีมอย่างแมนยูอะ เล่น10คนกับโคเปนเฮเกนเนี่ยบางที <laughs> ถ้าเป็นแมนยูยุคเฟอร์กี้ยุคเอาไม่ต้องถึงเฟอร์กี้อะยุคมูรินโญ่ด้วยซ้ำอ่ะเนี่ย ผมว่าไม่เพลี่ยงพล้ำถึงขนาดเนี้ย แล้วดู เขาเรียกว่าไงอะ ภาษากายของเทนฮากนะ ผมบอกได้เลยว่าเทนฮากเริ่มถอดใจแล้วนะ เริ่มถอดใจผมไม่รู้แหละว่าด้วยเหตุผลอะไรถอดใจกับเรื่องอะไรแต่ว่า ดูสายตาแววตาเขามันเหมือนแบบคนที่ไม่สู้แล้วไม่พร้อมที่จะสู้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วเนี่ย นี่แหละมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะครับ มันจะวนลูปเหมือนกับตอนทั้งมูรินโญ่แล้วก็ ทั้งโอเลโกนาโซชาเทนฮากจะเป็นคนตอบมาหรือเปล่า คนต่อไปหรือเปล่าที่จะ วนลูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงกับเรื่องนี้นะที่เทนฮากเนี่ย เราก็พูดกันแล้วว่าก่อนหน้าเนี่ยเดือนก่อนที่จะถึงเดือนธันวาเนี่ยเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มันเป็นโปรแกรมที่โคตรเบาสุดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ เจอกับเอเวอร์ตันที่ยังต้องเจอกับเอเวอร์ตันทั้งฟูลแลมในลีกเนี่ยสบายมากนะ เป็นเกมที่โคตรเบาแต่แมนยูกลับทำให้เป็นกลายเป็นเกมหนักด้วยการแพ้โคเปนเฮเกนนะครับ ทั้งที่นำก่อน 2-0 โอเคแหละใบแดงอาจจะเป็นหนึ่งจุดเปลี่ยนแต่ว่า เราลืมไม่ได้ว่า เรานำก่อนทั้ง 2-0 นะครับผม แมนยูเนี่ยนำก่อนทั้ง 2-0 นำโคเปนเฮเกนก่อน 2-0 นะแล้วก็เสียประตูตีเสมอ ประตูตีไข่แตกรวมถึงประตูตีเสมอเนี่ยภายใน 15 นาที หลังจากที่โดนใบแดง นี่คือสิ่งที่หนึ่งเรื่องที่ผมรับไม่ได้นะ เรื่องใบแดงเนี่ยเข้าใจนะครับแต่ว่าเสียประตูตีเสมอไวไปไหมนะ โอเคเสียประตูตีเสมอไวไป ครึ่งหลังกลับมาเล่นนะเอาอัมราบัตลงมา ก็ดูเหมือนว่า จะดีขึ้นแต่สุดท้ายคือลึกๆแล้วไม่ดีขึ้นเลยอัมราบัตไม่ได้ เอาจริงๆนะผมพูดแรงๆเลยคือไม่ได้ช่วยอะไรแมนยูเลยเกมเนี้ย คือผมคิดว่าการที่เทนฮากเอาอัมราบัตลงมาเนี่ยก็มาอาจจะใช้พลังงานหรือว่า จับพลัดจับผลูแมนยูยิงขึ้นนำได้แล้วก็ยิงขึ้นนำได้จริงๆ 3-2 การเล่นเกมรับของอัมราบัตอาจจะช่วยแมนยูได้แต่สุดท้ายไม่ได้ช่วยสกรีนผู้เล่นของโคเปนเฮเกนก่อนที่จะมาถึงแนวรับแมนยูไม่ได้ทำแบบนั้นเลยอัมราบัตไม่ได้ทำแบบนั้นเลย ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งที่มันน่าโมโหก็คือของดาโล่นี่แหละ มันโคตรไม่เป็นธรรมชาติเลยนะตำแหน่งการยืนนะครับการเติมเกมของดาโล่เนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยมันไม่เป็นธรรมชาติเลยนะครับ ทำไมเลกิลอนไม่ได้ลงเนี่ยยังเป็นเครื่องหมายทำคำถามนะครับ ส่วนในเรื่องของจอห์นนี่อีเวนนะครับมันก็เข้าใจได้เพราะว่าวารานเนี่ยเพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้ว ฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยนะวารานเนี่ยฟอร์มไม่ดีเลยกลายเป็นแม็กควายแบกทีมอ่ะเมื่อคืนน่ะผมกลับมองว่าเมื่อคืนเนี้ยคนที่เล่นดีสุดคือแม็กควายคนที่ทำเสียจุดโทษ กลับกลายเป็นคนที่เล่นดีสุดเรียกจุดโทษคืนมาให้แมนยูได้นะครับแม้ว่าจุดโทษ2ลูกเอาเหมือนมันกลายเป็นการเจ้ากันลูกที่แมนยูเสียก็ไม่ควรเสียนะส่วนลูกที่แมนยูได้จุดโทษก็ไม่ควรได้จุดโทษนะลูกนั้นเนี่ย มันก็เจ้ากันไปแต่คือไอ้ลูกใบแดงเนี่ยเจ้าปัญหาเลยลูกใบแดงเนี่ย ถามว่า ถ้าแมนยูไม่โดนใบแดงจังหวะนั้น จะชนะหรือเปล่า ผมก็ไม่กล้า confirm 100% นะว่าแมนยูแบบนำ 2-0 ขนาดนั้นแล้ว แต่ถ้ายังมีแรดฟอร์ดอยู่ในสนาม แมนยูจะโดนไล่ตีเสมอหรือเปล่าก็ไม่ confirm เพราะว่า มันก็อาจจะ โดนตีเสมอก็ได้หรืออาจจะ ไม่โดนตีเสมอก็ได้มันก็เป็นไปได้หมดแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นไง แต่เรื่องที่มันเกิดขึ้นก็คือพอหลังจากที่ แรชฟอร์ดโดนใบแดงอ่ะแมนยู เหมือนแบบ เฮ้ยปล่อยจอยไวเกินไปหรือเปล่าวะ ทั้งที่ตัวเองอ่ะมีโอกาสชนะ เอาจริงนะผม ยุคมูรินโญ่ถ้าเป็นทีมของมูรินโญ่ผมบอกเลยว่าแมนยูไม่แพ้เกมเนี้ย หรือแม้กระทั่งผมไม่รู้นะไม่ได้แบบด้อยค่าเทนฮากมากเกินไปนะเป็นโซชาหรือว่าลังนิกเนี่ย แมนยูก็คงไม่แพ้เกมเนี้ย มีคนคิดแบบเดียวกันไหมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคอมเมนต์บอกกันได้เรื่องเนี้ยแต่ผมคิดว่า แอบคิดว่าถ้าเป็นยุคของคนอื่นน่ะ หรือว่าผู้จัดการทีมคนอื่นมาคุมแมนยูตอนเนี้ย มันอาจจะไม่แพ้ก็ได้นะครับนักเตะแมนยูเนี่ย มันน่าจริงๆเลยแต่ละเกมเนี่ย แต่ก็ต้องคิดในแง่ดีว่า สุดท้ายเนี่ยแมนยูยังอยู่ในเส้นทางอีกเหมือนเดิมนะ ก็ยังอยู่ในเส้นทาง ก็ยังมีอีก2เกมให้เล่นนะครับ เกมหน้าก็ สู้ให้มันสุดนะไหนๆมันก็จะเป็น ถ้าตกรอบก็คือฤดูกาลหน้าไม่รู้จะได้มาหรือเปล่าด้วยฟอร์มในลีกแบบเนี้ยจะได้มาเล่นยูฟ่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เอาให้มันแบบ เล่นเหมือนจะไม่ได้เล่นอีกฤดูกาลหน้าเอาให้สุดแล้วกันเจอกาลาตาสลายเกมหน้า นะถ้าชนะขึ้นมามันก็ได้เป็นลุ้นอีกเกมหนึ่งที่ เปิดบ้านเจอกับบาเยิร์นมันก็ยังดีที่ได้เล่นในบ้านแล้วบาเยิร์นเขารอบเป็นอันดับหนึ่งแน่นอนแล้วนะมันอาจจะเบาลงนะครับในการเจอกับ บาเยิร์นที่ ก็คงไม่กล้ามาเล่นแบบ เล่นเต็มร้อยอ่ะจริงๆบาเยิร์นเกมนั้นอ่ะคงไม่กล้ามาเล่นเต็มร้อยหรอก นะคงแบบมี rotation แล้วก็สำรองลงซะส่วนใหญ่ มันก็เป็นโอกาสดีของแมนยูนะแต่ต้องชนะกาลาตาสลายเกมหน้าให้ได้นะครับผม อ่ะ สู้กันต่อไปแล้วกันเกมนี้ โอ้โห โคตรมาคุเลย <laughs> บรรยากาศ โอเคก็จะประมาณนี้การคุยหลังเกมของเราในวันนี้นะครับผมใครที่เข้ามาดูแล้วก็ ชอบคลิปนี้หรือมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ข้างล่างได้นะครับแล้วก็ฝากหน่อยช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับผมคนคลั่งแมนยูครับส่วนคลิปในวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับไปแล้ว ไปแล้ว